ตัดทิ้งไป อันนั้นก็ไม่เอาก็ตัดทิ้งไป อันนี้ก็ไม่ดีก็ตัดทิ้งไป เอาคนออกไปด้วย เอานั้นออกไปด้วย เอานี้ออกไปด้วย กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วครับเซอร์จิมครับ ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะเคี่ยวเหลือเกิน กับการดูแลงบประมาณของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แต่ว่ามันเกิดอะไรปัจจัยตรงไหนที่มันทำให้เซอร์จิมเนี่ยต้องตัดงบแม้กระทั่งอาหารกลางวันมึงเอ้ย เดือดมากเรื่องนี้ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม
ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์จิมเรดคลิฟครับหัวเรือใหญ่ของอินีออสนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่ทีมที่สามารถจะใช้เงินได้แบบเต็มไม้เต็มมือแบบมือเติบอีกต่อไปแล้วครับนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาบริหารสโมสรครับมีการตัดงบหลายอย่างแบบชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วมันได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาทางการเงินของสโมสรที่หนักหนาสาหัสกว่าที่คิดเอาไว้ครับแต่สิ่งที่แฟนบอลต้องการรู้ก็คือเซอร์จิมเนี่ยตัดงบอะไรไปแล้วบ้างพนักงานโดนไล่ออกไปแล้วกี่คน สิ่งที่เคยปกติในยุคของเกลเซอร์เนี่ยนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้าง และการเงินของสโมสรเนี่ยหนักหนาสาหัสขนาดไหนถึงต้องใช้วิธีการแบบนี้ เรื่องนี้ไล่เรียงกันให้ชัดๆไปดูเลยครับว่าแต่ละจุดที่ Ineos ตัดนั้นมีอะไรไปแล้วบ้าง เริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับโปรเจกต์ Ineos อะไรไม่จำเป็นตัดแม่งให้หมดเลยครับนโยบายแรกของ Ineos ที่เขาทำทันทีเลยนะครับคือการตัดคนครับตอนนี้นะครับมีพนักงานของสโมสรที่ถูกปลดออกไปแล้วทั้งหมด 250 คนครับและยังมีแผนที่จะปลดพนักงานเพิ่มอีก 100 ถึง 200 ตำแหน่ง ซึ่งรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานอย่างแจ็คกี้เคหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการที่ทำงานกับสโมสรมายาวนานกว่า 30 ปี ซึ่งก็ถูก lay off ไปแล้วนะครับทั้งที่เธอคนนี้เนี่ยนะครับถือเป็นหนึ่งในบุคลากรคนโปรดของนักเตะปีศาจแดง โดยเธอเคยเป็นผู้ช่วยให้กับเดวิดเกลครับอดีตประธานบริหารของแมนยูไนเต็ดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและครั้งหนึ่งครับแอชลีย์ยังอดีตกัปตันทีมเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าเธอคนนี้เนี่ยแหละครับช่วยเหลือนักเตะได้ดีมากๆ ดีจนเปรียบเสมือนเป็นแม่ของทุกๆคน แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้อินีออสไม่ได้สนใจเรื่องของความสัมพันธ์อีกต่อไปนะครับส่วนภาพรวมครับนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ยูไนเต็ดนั้นตัดคนเป็นร้อยคนออกจากทีมไป ซึ่งสะท้อนถึงสภาพทางการเงินของทีมที่ไม่ได้มั่นคงอย่างที่หลายคนคิดเอาไว้ครับและทีมงานทุกคนในตอนนี้อยู่ในสถานะที่ไร้ซึ่งความปลอดภัยในอาชีพการงานไม่ว่าคุณจะทำงานมากี่ปีก็ตามครับคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายมากๆในยุคของอินีออสที่ต้องจำกัดจำเขี่ยเรื่องของเม็ดเงินครับนอกจากนี้ครับแฟนบอลอาจจะคิดว่าอดีตนักเตะยูไนเต็ดที่ยังอยู่ในวงการเนี่ยจะได้รับเกียรติจากสโมสรใช่ไหมครับพวกเขาจะได้รับการกล่าวถึงจะได้รับตำแหน่งที่สโมสรจะได้รับค่าจ้างจากคุณงามความดีที่เคยทำให้กับทีมในอดีตแต่เปล่าเลยครับเซอร์จิมจัดการสั่งหั่นค่าจ้างของอดีตนักเตะที่ทำหน้าที่ brand ambassador ลงทั้งหมดเลยครับและคนที่รับผลกระทบโดยตรงก็คือไบรอัน รอบสันแอนดี้โคและเดนิสเออร์วินที่ค่าตัวลดลงจากเดิมเยอะมากๆหรือแม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเองครับที่เป็นตำนานของสโมสรเนี่ยอินีออสก็ลดบทบาทลงทันทีมีการปลดออกจากตำแหน่งทูตของสโมสรไม่ได้มีงานให้เซอร์อเล็กได้ทำเยอะเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับเขาต้องการจะ save งบแล้วไอ้งบประมาณที่ว่าเนี่ยก็คืองบประมาณราวๆสัก 2.16 ล้านปอนด์ต่อปีที่เป็นค่าจ้างของเซอร์อเล็กครับเท่านั้นไม่พอครับ 3-4 วันที่ผ่านมายูไนเต็ดประกาศว่าจะปรับลดตำแหน่งงานเพิ่มเติมอีก 150-200 ตำแหน่งเพื่อพัฒนาความยั่งยืนทางการเงิน และการปลดพนักงานครั้งนี้จะเพิ่มเติมจาก 250 ตำแหน่งที่ถูกลดไปเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งถ้ามันเสร็จสมบูรณ์เนี่ยครับโครงสร้างนี้จะทำให้มีคนตกงานเกือบๆ500 คนเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ครับมีกระแสข่าวระบุว่าอินีออสไม่พอใจที่กระแสข่าวภายในสโมสรนั้นหลุดออกไปหาสื่อบ่อยมาก ถึงขั้นที่พวกเขาเนี่ยส่งจดหมายหาพนักงานเป็นการเตือนแบบสุภาพว่าถ้าจับได้ว่าใครคาบข่าวออกไปกูไล่มึงออกแน่ อันนี้คือเป็นการจับใจความนะครับแต่ข้อความเนี่ยมัน ค่อนข้างสุภาพกว่านี้ นอกจากการปรับลดพนักงานแล้วนะครับ มันจะมีข่าวที่ทำให้พนักงานภายในสโมสรเซ็งสุดๆ เพราะอินีออสเนี่ยตัดสวัสดิการอาหารกลางวันของพนักงานออกไปครับ จากเดิมเนี่ยพนักงานสามารถรับประทานอาหารกลางวันที่แคริงตันและออฟฟิศสโมสรได้ ตอนนี้พวกเขาจะทานฟรีได้แค่ซุป ชา กาแฟ ผลไม้ และแซนด์วิชเท่านั้น ส่วนอาหารกลางวันที่ทานได้ฟรีครับจะเป็นของนักเตะชุดใหญ่เท่านั้น เรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คิดนะครับ เพราะพนักงานบางส่วนได้รับค่าจ้างที่ไม่สูงมากนัก การต้องเสียเงินซื้อข้าวกินเองทุกวันเนี่ยเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับที่มีการจัดสวัสดิการพนักงานแบบนี้ครับไม่ใช่แค่นั้นครับในอดีตเองเนี่ยหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบบอลถ้วยสโมสรจะจ่ายค่าการเดินทางให้พนักงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไปชมเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแต่ในยุคของอินีออสครับทุกอย่างคุณต้องจ่ายเองแม้แต่พนักงานระดับสูงที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับทีมหากอยากจะไปชมเกมที่สนามเวมบลีย์หรือสนามอื่นๆที่คุณได้เข้าชิงชนะเลิศคุณต้องควักเงินออกเองครับไม่มีการสนับสนุนจากสโมสรอีกต่อไปแล้วหรือแม้กระทั่งทีม U18 ของพวกเขาก็จะไม่ได้เตะ FA Youth Cup รอบ 5 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่จะเปลี่ยนไปใช้สนามเลสปอร์ตวิลเลจของทีมสำรองและทีมหญิงแทนเพื่อ save ค่าใช้จ่ายราวๆ 8,000 ปอนด์ให้กับสโมสรในแต่ละแมตช์นะครับส่วนเทเลกราฟครับรายงานว่าปัญหาเรื่องการตัดเนี่ยมันอาจลามไปถึงการปลดสตาฟฝ่ายสรรหาบุคลากรเครือข่ายแมวมองบางส่วนออกไปด้วยในขณะที่สำนักงานของปีศาจแดงที่กระจายไปทั่วโลกบางทีก็อาจจะถูกปิดลงไม่เว้นแม้แต่ที่ลอนดอนและฮ่องกงครับเช่นเดียวกับบัตรเครดิตที่สโมสรเคยให้กับผู้บริหารระดับสูงนะครับหลังจากนี้จะไม่มีการให้บัตรเครดิตอีกต่อไปแล้วครับหรือแม้แต่ประเพณีอย่างงานเลี้ยงฉลองคริสต์มาสสำหรับพนักงานตอนนี้ก็ถูกตัดออกไปแล้วด้วยไม่มีต่อไปครับเด็กดาวรุ่งในทีมชุดใหญ่ที่ยุคก่อนๆยูไนเต็ดเคยดูแลดั่งไข่ในหินนะครับเวลานี้พวกเขายินดีรับฟังข้อเสนอที่เหมาะสมและไม่ปิดประตูจะขายอเลฮานโด การ์นาโชก็เป็นหนึ่งในนั้นครับหรือแม้แต่คอบบี้เมนูด้วยซ้ำไปรวมถึงบรรดานักเตะที่รับค่าจ้างแพงๆนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นสวนทางและดูว่าไม่จำเป็นต่อแผนการทำทีมเนี่ยก็จะถูกเชือดทิ้งไปเรื่อยๆอย่างเช่นมาคาร์ แรชฟอร์ด จาดอน ซานโชและรายต่อไปที่ว่ากันว่าจะถูกปล่อยออกจากทีมก็คือคาเซมิโร่ที่รับค่าจ้างเกือบ 20 ล้านปอนด์ต่อปีครับนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าอินีออสนั้นมองทุกอย่างเป็นตัวเลขครับพวกเขาไม่สนใจเรื่องวัฒนธรรมองค์กรหรือความผูกพันภายในใดๆทั้งสิ้นตราบใดที่ความสัมพันธ์เหล่านั้นมันไม่ได้ช่วยหาเงินให้กับสโมสรพวกเขาพร้อมตัดทิ้งทั้งหมดหรืออะไรก็ตามครับซึ่งถ้าพูดแบบนี้เราจะพูดในมุมมองคนที่รับผลกระทบใช่ไหมครับแต่ถ้ามุมมองของคนที่เป็นผู้บริหารครับมันอาจจะเป็นการช่วยยูไนเต็ดในทางตรงเลยก็ได้ครับพวกเขาต้องการบริหารยูไนเต็ดให้กลับมามีตัวเลขสีเขียวอีกครั้งเพราะฉะนั้นรายจ่ายไหนที่เขามองว่าไม่จำเป็นก็จะต้องถูกตัดออกไปนั่นเองครับเขาต้องการจะช่วยให้บัญชีของพวกเขา สมดุลมากขึ้น ซึ่งอินีออสเต็มใจจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการหักล้างความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหักล้างวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับสโมสรยูไนเต็ดครับก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดออกหรือว่าโละออกซะทีเดียวนะครับมีสิ่งหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นและเป็นสิ่งเดียวครับนั่นคือค่าตั๋วของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับอินีออสได้ทำการปรับราคาค่าตั๋วขึ้นมาอยู่ที่ 66 ปอนด์และไม่มีส่วนลดสำหรับเด็กและผู้สูงอายุอีกต่อไปแล้วและนั้นสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลกลุ่มครอบครัวเป็นอย่างมากครับลองนึกภาพครับแค่เสียเงินไปดูทีมรักของตัวเองฟอร์มห่วยในซีซั่นนี้ยังไม่พอพวกเขายังต้องจ่ายเพิ่มแถมเด็กกับผู้สูงอายุเนี่ยยังไม่มีส่วนลดให้อีกครับแม้แต่ค่าจอดรถของแฟนบอลที่เป็นผู้พิการเนี่ยนะครับก็ยังเพิ่มมากขึ้นเรื่องนี้ถูกวิจารณ์หนักเลยครับเพราะเป็นการทำให้แฟนบอลที่มีข้อจำกัดในการเดินทางเนี่ยต้องไปแบกรับภาระเพิ่มและเป็นเหตุผลอะไรล่ะครับที่ทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจตัดมันทิ้งทุกอย่างแบบนี้หรือว่าเพิ่มรายได้กับสโมสรในทิศทางที่มันดูจะขัดต่อหลักมนุษยธรรมพอสมควรเราจะไปว่ากันในข้อต่อไปครับหากไม่เคี่ยวเยี่ยวจะเหนียวเอาครับหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมพวกเขาต้องตัดงบขนาดนี้ยูไนเต็ดมีปัญหาการเงินหนักแค่ไหนกันแน่คำตอบก็คือสโมสรขาดทุนสะสมเกือบ300ล้านปอนด์ในช่วง3ปีที่ผ่านมาครับแถมพวกเขายังมีหนี้ของการซื้อทีมของเกลเซอร์ที่พุ่งสูงถึง 1,000 ล้านปอนด์ตามดอกเบี้ยที่เบ่งบานในทุกๆปีและยังมีหนี้รวมอยู่ตอนนี้ที่731ล้านปอนด์บวกกับค่าการซื้อนักเตะหรือการผ่อนชำระอีกกว่า300ล้านปอนด์ที่ยังต้องค้างจ่ายอยู่นะครับและถ้าหากไม่มีเงินเพิ่มอีก80ล้านปอนด์จากเงินอัดฉีดของอินีออสยูไนเต็ดจะมีเงินสดเหลือเพียง15ล้านปอนด์เท่านั้นในเวลานี้แน่นอนว่าการก้าวเข้ามาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดของอินีออสแทบไม่ต่างจากการก้าวขาเข้ากองไฟเลยด้วยซ้ำและมันก็ยิ่งสะท้อนว่าถ้าสโมสรเนี่ยไม่ลดรายจ่ายลงพวกเขาจะเข้าสู่ภาวะวิกฤตหนักกว่านี้ครับโอมาเบราดา CEO ของสโมสรออกมายืนยันว่ามาตรการเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้สโมสรกลับมาอยู่บนรากฐานทางการเงินที่มั่นคงโดยเขาระบุว่าเราเสียเงินแบบขาดทุนมา5ปีติดนี่เป็นทางเลือกที่ยากลำบากแต่มันจำเป็นต้องทำเป้าหมายของเราคือการทำให้สโมสรแข็งแกร่งขึ้นทั้งในแง่ของทีมฟุตบอลและโครงสร้างพื้นฐานเราไม่สามารถลงทุนในสิ่งเหล่านี้ได้ถ้าเรายังคงขาดทุนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ CEO บอกเอาไว้ครับเป้าหมายของ Ineos คือการทำให้ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีเสถียรภาพทางการเงินกลับมาดีนะครับพวกเขามองว่าทีมมีรายจ่ายที่สูงเกินไปเลยจำเป็นต้องจำใจตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปครับเพราะถ้ามองไปที่ทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ซิตี้เองมีพนักงานราวๆ520 คนนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและเชลซีก็มีพนักงานในปริมาณใกล้เคียงกันแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเองครับอยู่ๆก็กลายเป็นทีมที่มีพนักงานมากกว่า 1,000 คนซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย lean เท่าไหร่นะครับคืออ้วนเทอะทะเกินไปครับในแง่ของมุมมองธุรกิจนั่นเป็นมุมมองของ Ineos ครับที่ทีมอื่นเองเนี่ยเขามีพนักงานแค่ครึ่งหนึ่งของยูไนเต็ดแต่ทำไมพวกเขาถึงประสบความสำเร็จได้ทำไมพวกเขาถึงมีรากฐานด้านฟุตบอลที่ดีกว่านั่นคือเหตุผลที่ Ineos ยอมมุ่งหน้ากระแทกเสียงวิจารณ์เพราะพวกเขาต้องการตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไปจริงๆครับคุณต้อง lean องค์กรครับถ้าว่าคุณอยากจะไปต่อให้มันได้สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณลงทุนไปส่วนเรื่องของการลดบทบาทของบรรดาตำนานนะครับมันก็มีการรายงานจาก Daily Mirror ที่ระบุว่า Ineos เนี่ยไม่ต้องการจะมานั่งระลึกอดีตอะไรทั้งสิ้นเลยครับไม่อยากฟังเรื่องราวในอดีตว่าปีศาจแดงแม่งเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนพวกเขามองว่าอดีตก็คืออดีตครับสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือการพาสโมสรก้าวไปข้างหน้าและเงินในส่วนของการดูแลอดีตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันดูเหมือนจะเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยใช่ไหมฮะแต่พอมารวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นก้อนใหญ่ที่สามารถที่จะลดภาระได้ ในระดับหนึ่ง งบที่ถูกตัดออกครับจะถูกนำไปลงทุนกับทีมชุดใหญ่ อย่างเช่นการซื้อผู้เล่นและการสร้างสนามใหม่ พวกเขาเชื่อว่าหากสโมสรสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้เนี่ยจะทำให้สามารถแข่งขันกับทีมอื่นได้ในระยะยาวครับว่ากันง่ายๆคือ Ineos ไม่ต้องการให้ยูไนเต็ดใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเหมือนในยุคของเกลเซอร์ที่มีรายจ่ายสูงแต่ไม่มีความยั่งยืนครับสิ่งที่ชัดเจนคือในยุคของ Ineos นั้น พวกเขาไม่ใช่ทีมที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอีกต่อไปแล้วครับการบริหารแบบนี้อาจทำให้หลายคนไม่พอใจ แต่พวกเขาเชื่อว่านี่คือการผ่าตัดที่จำเป็นครับเพื่อให้ทีมกลับมามั่นคงอีกครั้ง และพวกเขาเลือกอโมริมเข้ามา ซึ่งอโมริมเองก็ต้องการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เช่นเดียวกัน เพื่อออกแบบระบบ 3-4-2-1 ให้ดีที่สุด แต่ Ineos ก็จะ support อโมริมได้ไม่มากพอนะครับถ้าพวกเขาไม่ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และแน่นอนหนึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องชดเชยความผิดพลาดของตัวเองคือ เขาต้องจ่ายเงินราวๆ 14.5 ล้านปอนด์เพื่อไล่เอริกเทนฮากออกไป รวมถึงแดนเอ็ดเวิร์ดอีกคนหนึ่งด้วยนะครับสำคัญที่สุดครับคือการเข้ามาซื้อหุ้นแมนยูไนเต็ดนั้นมันแทบไม่ต่างกับการ all in ครับเพราะการซื้อหุ้นปีศาจแดงมันทำให้ Ineos สะเทือนไปทั้งเครือข่ายเทเลกราฟบอกว่า Ineos มีแผนจะลดภาระทุกด้านของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นทีมจักรยานทีมรถแข่งหรือแม้กระทั่งทีมเรือใบ คือเรือใบที่แข่งกันในน้ำนะครับไม่ใช่เรือไฟฟ้า และยังมีการถอนสปอนเซอร์จากบรรดาทีมกีฬาทั่วโลกด้วยครับเช่นเดียวกับทรัพย์สินส่วนตัวของเซอร์จิมมหาเศรษฐีแห่งสหราชอาณาจักรก็ถูกประเมินว่าลดฮวบลงไปหลังเข้ามาซื้อหุ้นปีศาจแดง สิ่งที่พวกเขาตั้งใจทำคือการเอาตัวรอดให้ได้ในวิกฤตนี้ครับพวกเขาต้องการหยิบสิ่งที่จำเป็นขึ้นขบวนไปด้วยกันต่อ และตัดสิ่งที่มองว่าไม่คุ้มค่ากับการลงทุนออกไปในขบวนรถไฟขบวนนี้มันคือการพยายามอย่างหนักเพื่อชดใช้ปัญหาที่เกลเซอร์ก่อเอาไว้ครับในขณะที่ตอนนี้เกลเซอร์ก็แทบไม่มีบทบาทอะไรในการบริหารทีมฟุตบอลเลยในเวลานี้ แต่ว่าพวกเขายังเป็นหุ้นรายใหญ่ที่รอฟันเงินปันผลทั้งที่หนี้มหาศาลที่สโมสรเผชิญอยู่ในเวลานี้เนี่ยก็คือหนี้ที่พวกเขาก่อขึ้นมาครับและคำถามคือแฟนบอลจะรับได้หรือไม่ครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น เราแค่หวังว่าหลังจากฟังคลิปนี้จบ คุณอาจจะเข้าใจวิธีการคิดและความตั้งใจของ Ineos มากขึ้น แต่ผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อในวิธีการของ Ineos นะครับเรื่องนี้คุณตัดสินใจเองได้ครับมีหลายเรื่องที่ควรทำและมีหลายเรื่องที่ผมมองว่า Ineos ไม่ควรทำอย่างเช่นเรื่องของคนพิการครับโดยสรุปครับการบริหารงานของเซอร์จิมเรดคลิฟที่ยูไนเต็ดตอนนี้สร้างความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากโดยเฉพาะในด้านการเงินครับการตัดงบประมาณในหลายภาคส่วนปลดพนักงานปิดโรงอาหารปลดตำแหน่งของตำนานสะท้อนถึงความพยายามในการฟื้นฟูเสถียรภาพทางการเงินของสโมสรแม้จะต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลและสื่อมวลชนแต่เป้าหมายหลักของ Ineos คือการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้ยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งให้ได้อย่างไรก็ตามครับการตัดสินใจเหล่านี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงและต้องติดตามตอนต่อไปว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสโมสรในระยะยาวเนี่ยแหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของการตัดข้าวกลางวันของ Ineos และ Manchester United แต่ถ้าหิวแล้วไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ากินอันนี้อาจจะอิ่มแทนข้าวได้ครับข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับ4รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและข้าวเกรียบ PR Big Bag หัวหอม sour cream ครับที่ผมบอกว่าอิ่มเพราะว่าเขาให้เยอะมากนะครับซองใหญ่เต็มซองสุดๆจริงๆหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับหรือว่าคุณจะช็อปออนไลน์ทาง Shopee ก็ได้ราคาเดิม20 บาทเท่านั้นนี่คือทั้งหมดของเกมเองละเลงข่าวครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอยากฟังเรื่องไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับคอมเมนต์ติชมทีมงานและตัวผมเองได้หมดเลยนะครับจะไปตามอ่านนะฮะคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับคิดว่า Ineos ทำถูกหรือทำผิดและคุณเข้าใจ Ineos มากขึ้นหรือยังบอกผมหน่อยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
Who ready? We ready? Who ready?